Arahato sammāsambuddhassa. Upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā mehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā
Bhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhamma
นึกให้ร่างกายทุกๆ ส่วนของตัวเรา ผ่อนคลาย ปล่อยให้ร่างกายของเรา รู้สึกสบายที่สุด ผ่อนคลาย ปล่อยให้ใจสบาย ค่อยๆ ผ่อนคลาย ปล่อยให้ใจของเรา
ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
สัพพพุทธานุ
ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายา ปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสั พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต
สาธุ